สวัสดีค่ะ เจอกับครูดาคนเดิมนะคะ เช่นเดิมเลยนะคะ ในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ วันนี้เป็นคาบที่สามแล้ว ชั่วโมงที่สามของการเรียนบทที่ห้านะคะ เรื่องอะไรคะ ชีวิตใหม่นะคะ วันนี้เราจะเรียนเนื้อเรื่องแล้วไปเรียนกันเลยจ้า ก่อนอื่นนะคะ ทบทวนกันก่อนในบทที่หนึ่งเราเรารู้จักเด็กหญิงน้ำใสนะคะ ผู้ที่มีโบสีชมพู และบทที่สอง ใจหายผู้ผารู้สึกใจหายเมื่อได้ทราบว่าใบโบกและใบบัวจะต้องไปเรียนที่โรงเรียนช้างนะคะ ที่ปางช้างหลวงนั่นเองนะคะ สู่บทที่สามการเดินทางไปส่งใบโบกใบบัวนะคะ เดินทางเข้าป่าไปนั้นมีการพักแรมและประกอบอาหารกันในป่าจึงจึงตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าครัวป่านะคะ เข้าสู่บทที่สี่การพักแรมในคืนนั้นในป่าในถ้ำผีลาเพชรนั้น เด็กๆเกิดความกลัวอะไรกันนะคะ ไม่แน่ใจอาจจะกลัวความมืด แต่สุดท้ายแล้วก็ได้ทราบว่าในถ้ำนั้นไม่มีอะไรที่น่ากลัวเลย ตามที่ชื่อเรื่องนะคะว่ากลัวทำไม เพราะว่าในถ้ำนั้นมีแต่หินงอกและหินย้อยที่สวยงามเท่านั้นเองนะคะ มาสู่วันนี้บทที่ห้าค่ะ ชีวิตใหม่แทนแทนชีวิตใหม่ของใครนะ วันนี้เราจะมาเรียนแล้วค่ะว่าใครมีชีวิตใหม่นะคะ ไปเรียนกันเลยจ้า เอาละค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ห้าชีวิตใหม่ วันนี้เสนอตอนที่สามอ่านออกเสียงเนื้อเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนหยิบหนังสือภาษาพาทีมาเตรียมพร้อมให้เปิดหน้าเจ็ดสิบสองรอเลยค่ะ เปิดหน้าเจ็ดสิบสองพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะอ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะ พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม ชีวิตใหม่ ตอนสายสายขบวนช้างมาถึงจุดนัดพบ ที่หมู่บ้านชายป่า ลุงวัน พี่ชายของควานโพ ขับรถมารับใบโบกใบบัว ไปส่งที่ปางช้างหลวงก่อน ส่วนช้างเชือกอื่นๆ รออยู่ที่นี่ ภูผาและน้ำใสขอเล่นกับเพื่อนช้างก่อนขึ้นรถ เมื่อนั่งรถแล้วทั้งช้างทั้งคนยังคงเล่นกันอย่างสนุกสนาน ภูผารู้สึกสบายใจขึ้น เมื่อคิดว่ามาส่งเพื่อนรักเข้าโรงเรียนประจำ ถ้าคิดถึงเมื่อไรก็มาเยี่ยมกันได้ ที่ปางช้างหลวงเจ้าหน้าที่รู้จักดาราช้างน้อยผู้นี้ดี ตั้งแต่แสดงงานช้างที่จังหวัดก่อนจะเดินเข้าโรงเรียน ใบโบกและใบบัวใช้งวงกอดภูผา เอาละค่ะ หน้าแรกหน้าเจ็ดสิบสองนะคะ ชีวิตใหม่ กล่าวถึงขบวนช้างที่เราเดินทางกันมาผ่านป่ามานะคะ จากบทที่หนึ่งถึงบทที่สี่เลย เดินผ่านป่ามา มาถึงบทที่ห้าตอนนี้ เป็นเวลาสายแล้วนะคะ ก็คือเมื่อคืนเนี่ยนอนในถ้ำศิลาเพชรใช่ไหมลูก เช้ามาเนี่ยวันนี้เนี่ยเดินทางมาถึงตอนสายๆนะคะ มาถึงจุดนัดพบที่ชายป่าเนี่ย มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อลุงวัน ลุงวันเนี่ยเป็นพี่ของควานโพ ขับรถคันใหญ่เนี่ยนะคะ นักเรียนดูในภาพนี้นะ มารับใบโบกใบบัวนะคะ เพื่อจะไปส่งที่ปางช้างหลวงก่อนนะคะ ส่วนช้างเชือกอื่นๆให้รอไว้ที่นี่ก่อนนะ ภูผาและน้ำใสก็เลยเล่นกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ส่วนภูผาเนี่ยรู้สึกดีขึ้นหน่อยนึงว่าเออ ถ้าคิดถึงช้างเนี่ย คิดถึงเพื่อนใบโบกใบบัวเนี่ย ตัวเองก็สามารถเดินทางเนี่ยมาหาเพื่อนได้นะคะ ก็รู้สึกดีใจหน่อยนึงว่ามันไม่ได้ยากลำบากมากนักในการมาหาเพื่อนเนี่ยนะคะ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปค่ะ หน้าเจ็ดสิบสามนะคะ เตรียมพร้อมนะ แล้วค่อยๆก้าวเดินช้าๆตามเจ้าหน้าที่ไป หันมามองไม่ชูงวง ไม่โบกหูไม่แกว่งหาง ไม่ร้องเอิ๊กเอิ๊กแอ๊กแอ๊ก มีแต่เสียงโป๊กเป๊กและกรุ๋งกริ๋งเท่านั้น ลุงวันเข้าใจว่าเด็กๆรู้สึกอย่างไรจึงหันมาชวน ไป ไปเที่ยวในเมืองกัน ไปดูอะไรสนุกสนุก หาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่า ไปไปขึ้นรถ ผู้ใหญ่ขอแวะทำธุระที่ธนาคารก่อน เด็กๆตื่นเต้นมาก เพราะไม่เคยไปในธนาคารเย็นเฉียบ เพราะมีเครื่องปรับอากาศ พ่อของเด็กทั้งสองคนหยิบบัตรแข็งสอดเข้าไปในตู้ กดปุ่มโน้นปุ่มนี้ อ่า หยุดเท่านี้ก่อนนะคะ หน้าเจ็ดสิบสาม เนื้อหามีเท่านี้ เขากล่าวว่ายังไงลูก ช้างใบบกใบบัวเนี่ย ตอนแรกก่อนจะจากกันเนี่ย ก็เอางวงเนี่ยกอดภูผาด้วยความรักความใคร่เป็นเพื่อนรักกันนะคะ เสร็จแล้วก็เดินไป ก้าวเดินช้าๆ ตามเจ้าหน้าที่ไป หันมามอง แล้วก็ไม่ชูงวง ไม่โบกหูไม่แกว่งหางเหมือนเดิมเลย น่าจะเศร้าใจแหละ จากกันเนาะ ไม่ร้องเอิ๊กอักเหมือนเดิมเลย มีแต่เสียงโป๊กเป๊กสูงถึงก็คือเสียงกระดิ่งและกระพวนที่คอเนี่ยดังอย่างเดียวเลยนะคะ ส่วนลุงวันเนี่ยเห็นเด็กแล้วก็รู้สึกว่าเออเด็กก็คงจะเศร้าใจแหละ ก็เลยคิดชวนเด็กเนี่ยไปเที่ยวในเมืองกันนะคะ เดี๋ยวภูผากับใบอ่าภูผาและก็ น้ำใสก็จะได้ไปเที่ยวในเมืองนะคะ ตรงนี้ก็บอกว่าผู้ใหญ่เนี่ยขอแวะทำธุระที่ธนาคารก่อน ก็คือมีการแวะ กดเงินที่ธนาคารนะคะ ใช้บัตรแข็งเห็นไหมคะ หยิบบัตรแข็งสอดเข้าไปในตู้แล้วก็กดปุ่มโน้นปุ่มนี้ก็คือการกดตังในธนาคาร กดตู้ เอ ที เอ็ม นั่นเองนะคะ อ่า ไปดูหน้าต่อไปเลยค่ะ ต่อไปมาถึงหน้านี้แล้วหน้าเจ็ดสิบสี่นะคะ ดูภาพก่อนโหนั่งรับประทานอาหารกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะอ่ะพร้อมนะ เดี๋ยวเราอ่านออกเสียงพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวเดียวได้เงินออกมา เด็กๆอยากรู้ว่าเงินออกมาได้อย่างไร ทุกคนอยากกินก๋วยเตี๋ยว เพราะนานๆจะได้มีโอกาสกินของชอบ ผู้ใหญ่สั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ภูผาสั่งบะหมี่แห้ง แต่น้ำใสสั่งเย็นตาโฟ แล้วบอกว่า ดีนะได้กินผักบุ้ง มีวิตามินเอด้วย ตาจะได้หวานไง แล้วทำท่าตาหวานทุกคนเลยได้หัวเราะกัน มื้อนี้พ่อของภูผาขอเป็นเจ้ามือ อ่า ทุกคนมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ หลังจากที่ไปกดเงินในตู้ เอ ที เอ็ม แล้วนะ เด็กๆก็มีความสงสัยว่า เอ๊ะ เงินออกมาได้ยังไงนะคะ อ่า แต่นักเรียนเนี่ยน่าจะเข้าใจใช่ไหมลูกว่าเงินออกมาได้ยังไง เขามีเจ้าหน้าที่เอาเงินเข้าไปใส่ในตู้ เอ ที เอ็ม ไว้ก่อนนะคะ เวลาเราไปใช้บริการเนี่ย เรากดตังตาม อ่า กดเลขจำนวน ตังก็จะออกมาตามจำนวนนะคะ ที่เรากดไปนั่นเองเนาะ ในภาพนี้เนี่ย ผู้ใหญ่กินก๋วยเตี๋ยวกันใหญ่เลย ผู้ใหญ่กินต้มยำนะคะ ส่วนภูผาสั่งบะหมี่แห้งนะคะ น้ำใสสั่งเย็นตาโฟ บอกว่าเย็นตาโฟเนี่ยมีผักบุ้งนะ กินแล้วจะได้ตาหวาน แล้วก็ทำตาหวานใส่ผู้ใหญ่ด้วยนะคะ อุ้ยน่าอร่อยอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาหน้าถัดไปเลยจ้ะ อ่า มาสู่หน้า เจ็ดสิบห้า นะคะ พร้อมกัน ออกเสียงพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม พ่อของน้ำใสไม่ยอมน้อยหน้า พาทุกคนไปเลี้ยงไอศกรีมที่ร้านใกล้ๆ ไอศกรีมมีหลายรส ทั้งรสทุเรียน กะทิ มะพร้าวอ่อน มะม่วง และส้ม ใครอยากกินอะไรสั่งเอง พอชิมคำแรกภูผาพูดขึ้นว่า อร่อยกว่าน้ำแข็งกดนะน้ำใสนะ น้ำใสพยักหน้าเห็นด้วยแล้วสั่งเพิ่มอีกคนละถ้วย ภูผาและน้ำใสขอไปร้านหนังสือ เพื่อซื้อเครื่องเขียนและหนังสือที่ชอบ อ่า ทั้งสองคนใช้เวลา อ่ะ หน้านี้จบแค่นี้นะลูก จุดจุดจุดใช้เวลาทำอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันอีกที อ่ะ พูดถึงเนื้อหาหน้านี้ก่อน พ่อของน้ำใสเนี่ยไม่น้อยหน้านะคะ ก็เลยชวนทุกคนไปกินไอศกรีมกันนะคะ เขาจะเลี้ยงเอง ไอศกรีมก็มีหลายรสชาติเลย ทุเรียนกะทิ มะพร้าวอ่อน มะม่วง โอ้โห ส้ม กินแล้วก็อยากกินขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ทีนี้ภูผาได้ชิมปุ๊บ อร่อยกว่าน้ำแข็งกดนะน้ำใส อ่า พูดขึ้นมาเลยว่ามันอร่อยกว่าน้ำแข็งกดที่เราได้กินในตอนบทที่หนึ่งจำได้ไหมลูก น้ำแข็งกดที่ อ่า น้ำใสหิ้วกระติกมานะคะ กระติกสีแดงแล้วมีน้ำแข็งกดข้างในนะ ในบทที่หนึ่งนั้นเขาได้กินน้ำแข็งกดนะจ๊ะ ส่วนบทนี้เนี่ยเขาได้กินไอศกรีมรสชาติแสนอร่อยเลยนะคะ เสร็จแล้วสองคนก็ไปร้านหนังสือเพื่อจะเลือกซื้อเครื่องเขียนและก็หนังสือที่ชอบนะคะ ทั้งสองคนใช้เวลาอะไรไปดูกันต่อ หน้าถัดไปนะคะ พร้อมนะ อันนี้เป็นหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ จบบทแล้วนะ เร็วมากเลยนะคะ เดี๋ยวอ่านพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม เลือกหนังสืออยู่นาน ต่างคนต่างซื้อหนังสือไม่ซ้ำกัน จะได้แลกกันอ่าน หมดเวลาแล้ว ลุงวันต้องขับรถไปส่งน้องชาย และควานมิ่งที่จุดพักช้าง เพื่อจะได้เดินทางไปทำงานต่อ ส่วนเด็กๆต้องค้างคืนที่บ้านลุงวัน เพราะวันรุ่งขึ้นลุงวันจึงจะไปส่งเด็กๆกลับบ้านได้ ใบโบกและใบบัวมีชีวิตใหม่ ภูผาและน้ำใสก็มีอะไรใหม่ๆในชีวิตเหมือนกัน เอาละค่ะ จบบทแล้ว เห็นไหมคะ ชีวิตใหม่ สรุปแล้วใครมีชีวิตใหม่คะ ใบโบกใบบัวนั่นเอง ชีวิตใหม่ของใบโบกใบบัวก็คือ ได้มาเรียนที่โรงเรียนปางช้างหลวงนะคะ ก็เลยตั้งชื่อบทนี้ว่ามีชีวิตใหม่นะคะ ส่วนภูผากับน้ำใสก็มีอะไรใหม่ๆในชีวิตเหมือนกัน ได้หนังสือใหม่ ได้เครื่องเขียนใหม่นะคะ แล้วก็คืนนี้เนี่ยก็ได้นอนค้างที่บ้านลุงวันด้วย และพรุ่งนี้ลุงวันก็จะไปส่งกลับบ้านนะคะ เนี่ยเห็นไหมล่ะคะ ชีวิตใหม่จบแล้วบทที่ห้า การดำเนินเรื่องการเดินทางของช้างน้อยใบโบกใบบัวนะคะ มาถึงจุดนี้แล้ว ใบโบกใบบัว มาถึงปางช้างหลวงนะคะ เพื่อมาเรียนแล้ว ต่อไป บทที่หก บทสุดท้ายนั้น จะเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องกันในภาคเรียนที่หนึ่งนี้ เราจะเรียนแค่บทถึงบทที่หกนะลูก บทที่หกชื่อว่ามีน้ำใจ ต่อไปทำไมถึงมีน้ำใจ ใครมีน้ำใจ เดี๋ยวค่อยติดตามกันในบทถัดไปนะคะ บทที่หกนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการสอนบทที่ห้า ชีวิตใหม่ไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ ชั่วโมงนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ